จ้าครับสวัสดี ว่างๆก็มาทำคลิปกันครับ ดูประกอบ ล้อด้านหน้า นี่ฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายเป็นลูกปืนล้อ ย้ำแน่นสักหน่อย เพื่อความมั่นใจ รับรอง ไม่มีหลุด หน้าแดง หน้าแดงแห้งบอก โอเคเรียบร้อยนี้จะแน่นแล้วนะ จะใส่นี่เซนเซอร์ เอ บี เอส เซนเซอร์ เอ บี เอส นี่ ไหว เบิร์นแห้งแล้ววะ เอานี่ว่าเป็นห้อย เอ บี เอส เอ บี เอส สียุมันสีสีกันแบบนี้ได้พี่น้องนี่ แลนนั่นสิ แลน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 แล้วหล่อมันหมุนแล้วมันสิแลนดับ การทำงานของ เอ บี เอส เป็นลักษณะนี้แต่มันจะเสียบเข้ามาในนี่นี่มันนี่ เสียบเข้าไปโอเค เสียบไปเขาก็ใส่ตาม นี่ละ ใส่ตามที่เขาค่อยสอดออกมาแล้วครับพี่น้อง ง่ายอย่างนี้ พี่น้องลองเฮ็ดเองเด้อ ถ้าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ก็มาหาสร้าง ทำนั่นแหละ อ่ะ ต่อไปเขามาใส่ลูกหมากคันชัก ลูกหมากก็เป็นลูกหมากคันชักติดล้อนี่มันติดล้อมันไก่ล้ออันนี้นี่เขาเอิ้น ลูกหมากแหลกครับลูกหมากแหลกนี่ยางหุ้มแหลกนะ อืมอันนี้ลูกหมากคันโค้งนะ อันนี้โช้คอันนี้สปริงโช้คนะนี่คาลิเปอร์เบรกนี่คาลิเปอร์เบรกโอเค เดี๋ยวใส่กันใส่เลย ไม่ยาก โอ้ย แต่ใส่เข้าไปขันน็อตเข้าไปด้วยน้อง ขันน็อต ง่ายได้เฮ็ดนะ ชีพแบบนี้ แง่บอกคุยปานคุยเนาะอยู่น้องเนาะ คุยอีหลีวะ เอา ขันแล้วเห็นว่าขัน ขัน ขันขันแน่น โอเค โอเค ต่อต่อไปเรามาใส่ปิ้นปิ้นล็อกนะมันมีหลายแบบนะอันนี้นะ ใส่เข้าไปใส่ทางไหนก็ได้ ใส่ไก่ไปให้มันใกล้นะเอาเนี่ย เลี้ยวๆเลยพี่น้องแล้วคลิปผมบ่ค่อยมีความรู้ปานใดเลยเลี้ยวๆเบิ่งกันโลดเบิ่งกันใส่นี่ก็ได้ นี่ เดี๋ยวเขาไอ้ใส่ กูไปนี่แซงเสียแซงเสียแซงเสียมานี่ เอาเห็นปะ ไปอ่าเรียบร้อยอีกไปเข้ามาใส่จานเบรกพี่น้องนี่จานเบรกนี่กล้องพี่ ใส่จานเบรกขึ้นเข้าไป ปึ๊บ อยู่แหละ เรียบร้อย ต่อไปเข้ามาใส่ชุดคาลิเปอร์เบรกกันก่อนครับ
มานี่คาลิเปอร์เบรกพี่น้องนี่ชุดชุดชุดแม่ปั๊มเบรกเขาเลยคาลิเปอร์เบรกกันแล้วแต่ประเด็นที่เอิ้นนะครับ เดินในมัดเด็ก เขาจะไม่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะใส่สิเขาต้องใส่สิเด้อเออบ่แม่นใส่สิว่าบ่แม่นถือว่าโอเคใส่สิให้หมุนใส่สิเนาะสอดเอาไว้ได้ใส่แบบนั้นครับนี่ใส่แบบนี้แล้วใส่สิเด้อใส่สิใส่รอบอะไรได้เนาะนี่ใส่แบบนี้ไปนี่โอเคมาเดี๋ยวใส่รอบกันครับ ตอนนี้สองตัวได้นี่หนึ่งบนข้างบนข้างล่างครับผม ใส่กันเลย
ครับ ขัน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  ขันมาอย่างพี่น้องเอ้ย รถซุ่มนี่สิเบอร์สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดบ่คือกันเลยพี่น้องแต่ละตัวนี่ รถรุ่นนี้ นี่สิบห้า สิบห้าขันเออ ขันเนี่ยเราเข้ากับ ใส่ด้ามด้ามด้ามขันแข็งมาย่ำอีกรอบหนึ่งครับเพื่อความมั่นใจเพื่อว่าให้มันหลุด อ่ะอ่ะ อ่ะ งั้นก็ไป แน่นเติบเลย ใส่แป๊บมันหลด โอเค เรียบร้อย ถือเข้าไปเขาใส่ นี่แม่ปั๊ม แม่ปั๊มเบรกครับเขาเรียกแม่ปั๊มเบรกเพราะว่า
เรียบร้อยนะ ดูแล้วก็ใส่มันจับมันจักหน่อยจับมันจักหน่อยมันมันเก่งบ่เขาลืมขันไปอาจารย์ลืมกับมากกว่ากาไว้เฮ้ยน้องเด้อ ใส่ แล้วขันแล้วก็มากไว้บ่ขันกับเบิ้งอีกรอบนึงครับ ง่ายๆน้องง่ายๆขันแบบสิไป ขัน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  ขันขันว่ามันไกลอยู่แล้วอ่าว่ามันเสร็จแล้วน้องเด้อฟังเอาเด้อพี่น้อง คนบอกว่าเก่งอะไรเด้อพี่น้อง โอเค
น็อตหัวเผาเลยพี่น้องนี่เบอร์สามสิบสองขันเข้าไป น็อตหัวเผานี่สำคัญเลย ชี้ไปเผารุดเผาขาด แลนบอกเด้ ขันเข้าไปเออ เออ หลังจากที่เขาขันพอตึงๆแล้วเขาก็มาขันขันแน่นพี่น้อง ใส่ ใส่ดาบแบบต่อเด้อ ตามภาษาคนบ่มีเวียกครับ โอเคซ้ำนี่ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยนปืนล้อล้อหน้า ง่ายๆพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ